อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิดูดิมาแอบฟังอ่ะ ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิดูดิ มานั่งแอบฟังอยู่ตั้งนานฉันตกใจหมดเลยหันไปไอ้กาฟิลนั่งอยู่ข้างหลัง ไปไหนแล้วล่ะ ไอ้กาฟิลวิ่งไปนู่นแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดูดูดูมันดูมันดูดิเห็นไหมเห็นไหม มันแอบฟังอยู่มันมานั่งอย่างนี้เลยนะนั่งแบบกำลังนอน หันไปตกใจเลยไอ้ปากกาฟิลมาจากไหนวะ พอมันเห็นเด็กคนนั้นน่ะมาปุ๊บ คือไม่รู้เป็นเจ้าของมันมันวิ่งโอ้โหไม่มันเห็นเต็มมันตกใจเว้ยมันกำลังนั่งฟังอย่างนี้เลยหน้าอย่างนี้เลยไอ้กาฟิลนี้แม่ง ก็ยังคิดอยู่ว่าอะไรส้มๆอยู่ข้างๆวะ เออไอเหมียวนี่แม่งกวนมานั่งอยู่ข้างๆเมื่อวานมันยืนตรงนั้น มันยืนตรงต้นไม้ตรงนั้นน่ะต้นไม้น่ะที่เด็กยืนอยู่อะแล้วเตอะเปิดหน้าต่างมาเตก็ซูมกล้องหามันเว้ยแล้วมันก็แบบ อย่างเงี้ย เออวันนี้มันก็เลยมาเฉิดฉายเลยมันรู้ว่าเราสนใจมันไงไอ้แมวที่นี่มันร้ายนะจะบอกให้ มันก็คงฟัง เยียต่างดาวนี่มันพูดภาษาอะไรวะมันจะพูดภาษาเยอรมันเว้ยแต่ก็เออแปลกดีมันก็นั่งดูอยู่ตั้งนานนะ เออนั่งดูอยู่ตั้งนานแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปเลย เออมันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูดิดูดิดูดิ สีส้มเนี่ยนั่นนั่นนั่นมันแอบอยู่นะเห็นไหมเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม เห็นปะมันแอบอยู่เดี๋ยวมันมาอีกคอยดูนะ เดี๋ยวมันมาอีกมันรู้ว่าเราสนใจมัน เห็นไหมมันยืนแอบดูอยู่เดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยวมันมาอีก นางเหมียว ไอ้กาฟิลตัวนี้แต่ยังไม่เคยเห็นนะไม่รู้มาจากไหนปกติแมวจรจัดแถวนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่สีดำท้องสีขาวไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ไม่เคยเห็นแต่มันไม่มีปลอกคอมันน่าจะเป็นแมวจรจัดแหละ
เตและคุณนิสนานะคะ เราสองคนหลงรักในนวัตกรรมที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซีหรือว่าบิตคอยน์นั่นเองค่ะ แล้วเราเองก็เป็นนักลงทุนที่ชอบเรื่องการลงทุนมากๆเลย รวมถึงเตยังมองหาสินทรัพย์ที่รักษามูลค่าของเงินได้มากที่สุด และณเวลานี้คริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์นะคะ สามารถรักษามูลค่าของเงินได้มากที่สุดและดีที่สุด และผลตอบแทนก็มากที่สุดด้วยค่ะ ที่เรารู้กันนะคะ ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงสูง สิ่งที่มันจะช่วยปิดความเสี่ยงให้คุณก็คือความรู้ที่คุณมี ซึ่งเล่มนี้เราสองคนจัดเต็มมากเลยค่ะ รวบรวมประสบการณ์ รวบรวมความรู้ทั้งหมดจากที่เราลงทุนคริปโตเคอเรนซีมาแล้ว 7 ปี และเตเองก็ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ชอบเรื่องนี้มาตั้งแต่ 2011 ดังนั้นปัจจุบันคริปโตเคอเรนซีไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะคะ แต่มันเป็นสิ่งจำเป็นที่มันเป็นความรู้และเป็นอนาคตของนวัตกรรมการเงินของยุคศตวรรษที่ 21 ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะ พัฒนาก้าวหน้าเติบโตไปกับนวัตกรรมที่มันจะ disrupt อุตสาหกรรมการเงินโลกเก่า อย่างบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซี มันเกิดมา 16 ปีแล้วค่ะ แล้วคนที่เข้ามาในยุคแรก ๆ ก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ เล่มนี้เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่จะจริงจังจะเรียนรู้คริปโตแล้วก็บล็อกเชน และคุณจะสามารถนำความรู้ที่คุณได้รับในครั้งนี้ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลย โดยที่คุณจะ ตกใจเลยว่า มันมีสิ่งที่คุณไม่รู้และมันสร้างประโยชน์ให้คุณได้อีกเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เตยังมีโปรหนังสือราคาพิเศษอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลย ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าความรู้ช่วยเปลี่ยนแปลงโลกการเงินของคุณได้จริง ๆ ค่ะ